สวัสดีครับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สองทุกคนนะครับในครั้งนี้ก็ยังเรียนเกี่ยวกับศาสนาพุทธอยู่นะครับแต่ก่อนอื่นเรามาทบทวนสิ่งที่ได้เรียนมาในครั้งที่แล้วกันก่อนนะครับกว่าที่พระพุทธเจ้าจะทรงตรัสรู้และนำหลักคำสอนต่างๆที่เป็นหนทางแห่งการพ้นทุก์มาเผยแผ่ได้นั้นต้องผ่านอุปสรรคต่างๆมากมายเลยนะคะด้วยพระองค์ท่าน ทรงมีความพยายามที่จะต้องการหาทางพ้นทุก์ขจากการเกิดแก่เจ็บตายจนวันหนึ่งพระองค์ทรงทอดพระเนตรเห็นสมณะผู้มีกิริยาที่สงบทรงเห็นว่านี้คือทางที่จะพ้นทุก์ขพระองค์จึงตัดสินใจที่จะออกบวชจนเป็นที่มาของหลักธรรมต่างๆที่เป็นทางแห่งการพ้นทุก์ขและสอนให้เราเป็นคนดีค่ะ ถ้าน้องอยากเป็นเด็กดีต้องรู้จักนำหลักธรรมมาปฏิบัตินะคะสำหรับวันนี้มีเรื่องราวที่น่าสนใจเช่นเคยเราไปเรียนรู้พร้อมกันนะคะวันนี้ห้องเรียนของพลอยในเดินทางไปเรียนวิชาพระพุทธศาสนาที่ห้องพระพุทธศาสนากันค่ะเมื่อเดินทางมาที่ห้องเรียนก่อนเริ่มเรียนคุณครูการดา ได้นำรูปภาพมาให้นักเรียนดูแล้วถามว่านักเรียนทราบไหมคะว่าภาพนี้คือภาพของใครมีใครทราบไหมคะนักเรียนว่าบุคคลในภาพนี้เป็นใครกันเอ่ยคุณครูจะใบให้นะคะว่าท่านผู้นี้เป็นบุคคลที่เป็นตัวอย่างการทำความดีในทางพุทธศาสนามากเลยคะ่ะใครเหรอคะคุณครูครูจะเล่าให้ฟังคะ่ะ สม,มนเณรรูปนี้มีชื่อว่าสม,มนเณรราหุลมีประวัติความเป็นมาอย่างไรเพรามีใครรู้ไหมคะผมไม่ทราบเลยครับคุณครูได้ค่ะเดี๋ยวคุณครูจะเล่าให้ฟังนะคะสมณเณรราหุลเป็นพระโอรสของเจ้าชายสิทธะและพระนางยโสธราเมื่อพระราหุลมีอายุได้เจ็ดปีได้เสด็จเข้าไปขอราชสมบัติ จากพระพุทธเจ้าตามคำชี้แนะของพระมารดาพระพุทธเจ้าทรงเห็นว่าทรัพย์สมบัติที่เป็นสิ่งของนั้นไม่ยั่งยืนก่อให้เกิดทุกข์จึงควรให้สมบัติที่ยั่งยืนคือพระธรรมที่จะทําให้เกิดความสุขอันแท้จริงพระพุทธเจ้าทรงมอบพระราหุลให้พระสารีบุตรบวชให้พระราหุลจึงได้เป็นสมเณรรูปแรกในพระพุทธศาสนา และยังได้รับการยกย่องจากพระพุทธเจ้าว่าเป็นผู้ที่ใส่ใจในการเรียนเป็นอย่างมากท่านทำอย่างไรคะสมณเณรราหุลเป็นผู้ที่สนใจและเอาใจใส่ต่อ,อก,การศึกษาเราเรียนพระธรรมเป็นอย่างมากท่านจะตื่นแต่เช้าและหยิบกองทรายมาหนึ่งกำมือพร้อมตั้งจิตอธิษฐานว่าจะขอตั้งใจฟังคำแนะนำคำสอนจากพระพุทธเจ้า และภาษารีบุตรให้มากเท่าเม็ดทรายในกำรรม,มือนี้สิ่งนั้นแสดงให้เห็นว่าท่านทรงอยากได้รับความรู้มากๆให้เท่ากับจำนวนเม็ดทรายที่อยู่ในกำรรม,มือนั่นเองท่านเป็นผู้ที่ว่านอนสอนง่ายมีความกระตันอยู่และรักษากฎระเบียบของศาสนาเป็นอย่างดีจนเมื่ออายุได้ยี่สิบปีหลังจากได้ฟังธรรมจากพระพุทธเจ้าก็ได้บรรลุเป็นพระอาหารหันต์จ้ะ หนูจะเชื่อฟังพ่อแม่ค่ะคุณครนูน้องๆคิดว่าเราจะทำอะไรได้บ้างเพื่อให้เราเป็นคนที่ใฝ่รู้ใฝ่เรียนรู้จักตั้งใจเรียนหนังสือค่ะ ครูขอทมหน่อยนะคะว่าในห้องนี้มีนักเรียนคนไหนชอบพูดโกหกหรือเปล่าเอ่ยพระพุทธเจ้าท่านเคยสั่งสอนให้เห็นโทษของการพูดโกหกให้แก่สามเณรราหุนโดยการเทน้ําลงบนเท้าจนน้าค่อยๆหมดไปนักเรียนรู้ไหมคะว่าเพราะอะไรเทน้ําลงบนเท้าทําไมครับทรงสอนว่าถ้าเราพูดโกหกเสมอ จะเหมือนกับการเอาความดีออกไปจากตัวทีละน้อยเหมือนกับการที่น้ำทรงเทออกถ้าเราเป็นเด็กที่ชอบพูดโกหกความดีของเราก็จะลดลงลดลงนักเรียนเข้าใจมั้ยคะครับผมจะไม่พูดโกหกอีกสามเณรราหุลมีคุณธรรมที่เราน่ายึดถือเป็นแบบอย่างอยู่หลายอย่างเลยนะคะสามเณรเป็นผู้ที่ว่าง่ายไม่ถือตัว เป็นคนที่ว่านอนสอนง่ายสามเณรจึงเป็นที่รักของทุกคนสามเณรก็ยังเป็นผู้ที่ใฝ่รู้ใฝ่เรียนอีกด้วยนะคะมีความตั้งใจในการศึกษาหาความรู้อยู่เสมอเลยค่ะจนสามารถบรรลุอรหันต์ได้และสิ่งที่สำคัญที่ควรเอาเป็นแบบอย่างนั้นก็คือสามเณรราหุนเป็นผู้ที่มีความกระตันยูกะตะเวทีต่อผู้มีพระคุณเป็นอย่างยิ่ง ทั้งสมอย่างนี้ถือเป็นสิ่งที่เราควรเอาเป็นแบบอย่างในการดำเนินชีวิตด้วยนะคะน้องๆข้อหสามนเณรราหุลได้รับการยกย่องว่าเป็นเลิศทางด้านใดตอบเรื่องฝ่ใจในการศึกษาเนื่องจากสามนเณรราหุลเป็นผู้ที่ใส่ใจในการศึกษาหาความรู้มากถึงขนาด ได้รับการยกย่องจากพระพุทธเจ้าว่าเป็นผู้เป็นเลิศในเรื่องใฝ่ใจในการศึกษาข้อสองสมบัติที่พระพุทธเจ้าส่งมอบให้แก่สามเณรราหุนคืออะไรตอบพระธรรมเนื่องจากพระพุทธเจ้าทรงมองเห็นว่าพระธรรมเป็นสมบัติที่ยั่งยืนกว่าทรัพย์สินเงินทองข้อสาม เจ้าชายราหุลเกี่ยวข้องอะไรกับพระพุทธเจ้าตอบสามเณรราหุลทรงเป็นพระราชโอรสของพระพุทธเจ้าข้อสี่สามเณรราหุลเปรียบเทียบทรายในมือของตนเองคืออะไรตอบทรงเปรียบเทียบทรายในมือเหมือนดังความรู้ที่อยากที่จะได้รับจากพระพุทธเจ้าและพระสารีบุตรข้อห้า ข้อใดกล่าวถูกต,อต้องตอบสามนเณรราหุลเป็นสามนเณรรูปแรกในพระพุทธศาสนาเป็นข้อความที่ถูกต้องค่ะอ่านักเรียนได้ดูคลิปเกี่ยวกับสามนเณรราหุลไปแล้วนะครับนักเรียนก็จะเห็นว่าสามนเณรราหุลน,นั้นเป็นคนที่ตั้งใจเรียนนะครับเราตั้งใจเล่าเรียนมากเลย ถ้านักเรียนอยากเป็นเด็กที่เรียนหนังสือเก่งก็ต้องตั้งใจเรียนเหมือนสมณเณรลาหุนอีกทั้งสมณเณรลาหุนยังเป็นคนที่พูดแต่ความจริงไม่โกหกนะครับความดีนี้ก็จะติดตัวของนักเรียนไปนะครับส่วนวันนี้หมดเวลาแล้วครูเก่งก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ